สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง JACKY Fishing Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปอ่าลง YouTube เป็นคลิปแรกของเรา ปกติเราจะลง TikTok วันนี้เราจะมากับคอนเทนต์นี้นะ นี่ นี่เหยื่อยางทำใช้เองนะครับ เพิ่งทำเสร็จคืนนี้เลยเนี่ย เมื่อคืนเนี่ย ทำเสร็จเมื่อคืนนี้เลยนะ เนี่ย ตาเบ็ดหนึ่งโอนะครับ พันตะกัวเอง ไม่รู้ว่ากี่กรัม ดูองศาการเปิดตาเบ็ด นี่นะครับ ใบหลิวจะเป็นใบหลิวคู่นะครับ อันหนึ่งดัด อันหนึ่งปกติ เดี๋ยวไปดูว่าจะมีผลงานป่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นรอก อาบูกาเซียนะครับโปรแม็กสี่คันเป็นแปดสี่นะครับ คันแปดสี่เวทแปดสิบหกนะครับ สายเป็นสาย พี อี สองของ สุกายิลังนะครับ รูปช้าง โอ้ action ค่อนข้างจะดีนะครับ เนี่ยตีน้ำมาสวยเลย โอ้ยตีน้ำดี อย่างนี้มีใช้แน่นอน โอ้ยพุ่งเกินวะ หน่อยหน่อยดิ รู้สึกมันตีพุ่งเกินนะครับ โอ้โห action ดีมาก อุ้ย <laughs> นี่ไง ตาเบ็ดเปิดดีใช่ไหม ติดเลย ตีพุ่งไปนะครับ กระแทกน้ำแล้วมันเปิดอย่างนี้แหละ ตีเบาๆถึงนู่นเลย ดูว่ามีตัวเปล่านะครับ ทำมาสองตัวนะครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งใบหลิวมันจะเป็น หัวกะโหลกนะครับ เดี๋ยวไว้จ่าแต้มใช้ตัวนั้นอ่ะ เดี๋ยวให้จ่าแต้มเป็นคน test ตัวนั้น โอ้เข้าป่าไปแล้ว เดี๋ยวเรา test ตัวนี้ให้จ่าแต้ม test อีกตัวหนึ่งครับ โอ้ action ค่อนข้างดีมาก ไม่ไปฝั่งนู้นตลอดเลยป่ะ มีตัวหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะได้ตัวนะ ผมดู action แหละ action ค่อนข้างจะดีมากเลย แต่ทำไมตีไม่แม่นเลยวะเนี่ย นี่ไม่ได้ตกปลาแค่ประมาณ สองสามวันนะ ตี ตีเหยื่อไม่แม่นเลยหรือวะ แต่ตอนนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ เพราะว่ามันสายแล้ว สิบโมงแล้ว ตอนแรกว่าจะไม่ออกมาตกปลานะครับ เพราะว่า เพิ่ง ไปทำงานมาอยากจะพักสักหน่อย น่าจะไปแล้วครับตัวนั้น หุ้ยกัดกัด ไปแล้วครับสงสัย เรียบร้อย โอ้โหกัดอย่างนี้ กบยางทำเองนะครับ โอ้โห ได้ผลนะครับ กบยางทำเองของเรา นี่ วิ เฮีย เลือดไอสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยว เช็ดก่อนดิ เช็ดเลือดก่อนดิเดี๋ยวลงไม่ได้ เดี๋ยวลงไม่ได้ นี่นะครับ กบยางทำใช้เอง เต็มปากไซส์สวยอยู่นะครับสามขีดสี่ขีด ได้อยู่ กบยางทำใช้เอง มันก็เฟี้ยวอยู่เลยเนาะ มาเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเดี๋ยวลงไม่ได้ นี่นะครับ กบยางลำชัยเองนะครับนี่ เต็มปาก ใสสวย เดี๋ยวปลด ไม่ได้เปิดกล้องนะครับมาแล้วหนึ่งแต้ม ไม่ได้เปิดกล้อง อุ้ยว่าจะลองตีเทียเล่น มาแล้ว เฮ้ย มาแล้วเฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย อุ้ยว่าจะตีเทียเหยื่อเล่นนะครับล่องเล็กๆเอาเลย ตัวเบลอ ใส่อุ้ย ไอ้สวย ยกเลยโอ้โห กบยาง นึกว่าไม่มีตัว อุ้ย ใสสวยกับโล โอ้โหดูนะครับดูล่อง เดี๋ยวนะ โอ้โห ดูสภาพร่องนะครับเนี่ยลกๆเนี้ยตีไปไม้เดียวเลยเอาเลย เฮ้ย ไอ้วันนี้เรามานะครับ วันนี้เรามาว่ะอย่างหมานนะเพื่อน อุ้ย ผมตีเทสเล่นนะเมื่อกี้เนี่ย ก็จะลองตีเล่นๆนะมา เมื่อกี้เดินหาแก้วเอ เดินหาแก้วตักน้ำมาใส่ถังนะครับถังปลาเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวต้องใช้ครีมตัวนี้ ใช้ครีมเลย โอ้โห ใหญ่นะครับนั่นนะ เดี๋ยว นี่นะ โอ้โหดูดิ กบยางทำใช้เองนะครับเต็มปาก ดูดิ นี่ครับมีครีมก็เป็นข้อดีนะครับ ปลาขี้ลึกๆนี้เราก็สามารถปลดได้นะครับ เออเนี่ย มาแต้มที่สองนะครับกบยางทำใช้เอง โอ้โห เราดูตัวนะครับพี่น้อง ท่านผู้ชมนะนะ หืม เกือบโลอ่ะเจ็ดแปดขีดต้องมีตัวนี้แล้วอ้วนด้วยนะครับดูดิ แม่ ยังไม่ได้ไปไหนเลยหมายหมายเดิมอยู่ตรงนี้เนี่ยเดินไปเนี่ยก็จะหาเดินหาแก้วตักน้ำนะครับ เจอร่องนี้ตีเล่นหน่อยสักไม้สัตว์กัดเฉย แม่มันหมาจริงๆ กบยางทำใช้เอง ครับเพื่อนๆ ตัวที่สามมาแล้วครับ ปึ๊บนี่ กบยางนำใช้เองนะครับเห็นไหมเนี่ยคือเต็มปากอันนี้ไซส์ปลาเกลือนะครับ ขีดสองขีดครับตัวนี้เดี๋ยวให้ไปดูหมายก่อน ดูสภาพหมายนะครับ นี่ครับ ร่องข้างทางเล็กๆน้ำไหลเถอะ ตกใจมันมันกัดแล้วมันกระชากเลยนะครับตัวเล็กๆเนี่ย ตีครับ กบยางทำใช้เองตั้งชื่อเลยกบยางนะแจ็ค นี่สามแต้มเข้าไปแล้ว คุณผู้ชม ชาร์จแบตยังไม่ทันเลยเพิ่งเสียบไปเมื่อกี้มันลองตีใหม่นี้เอาเลยนะครับผม โอ้โหอันนี้ครึ่งโลต้องมีนะครับ นี่ กบยางนำใช้เองเต็มปากนะครับ ไม้เป็น ร่องสวนมะพร้าวนะครับสวยจัด นี่ มาแล้วนะครับตัวที่สี่ เดี๋ยวปลดเหยื่อกันนะครับ มาครับท่านผู้ชม <laughs> อีพอชาร์จแบตทีไรปลากินตลอดนะครับ เนี่ยครับ แต้มที่ห้าโอ้โหไซส์ตึงด้วยประมาณครึ่งโล นี่ กบยางนะแจ็คนะครับดูดิ ให้ดูสภาพหมายครับให้ดูสภาพหมาย นี่ครับหมายเป็น ประมาณนี้ หมายเป็นคลองคลองน้ำเนี่ยครับเก่าๆคลองปากน้ำอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวปลดเหยื่อนะครับ ตัวโคตรเล็กเลย เหี้ยจริงๆโอ้ตัวเล็กไอ้เหี้ยก็รู้ว่าหลุด
เหี้ยตาลุดอีกโอ้
เก็บเลยเก็บเลยตาหลุดเก็บเลย ว่าเฮาวันเที่ยง
ไอ้เนาะกัดบอดมาเนาะ กูสาวส่งไทยบักเดินแมงมึง
ปลาคือกัดคอยแต่ว่า ดันหนามากแต่ว่ากัดเม็บไหม ให้จ่าแต้มถือเบ็ดให้เลยนะครับ มาได้ไงครับตัวเป็นโลกระสูบ
อ้วน
อุ้ยโคตรอ้วนอ่ะนี่ครับล่อง ไม้เดียวเลย โอ้โหเหยื่อยางตาดนะครับโอ้เต็มปากดูดิ โอ้โหจ่าแต้มบอกกัดแล้ววัดเลยจ่าแต้มบอก ผมก็จัดให้หนึ่งคำเต็มๆมาใส่วะ อย่างวะ
นี่เองเลย
ไอ้คือผิดคิวที่ดีวะ แม่งผิดตอนไม่ถ่ายด้วย เสียดายวะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อุ้ยอันตรายอันตราย
ลองจะพอเบ็ดเด้อ
อันตรายอันตราย เออจับงานแล้ว ผิดคิวอ่ะ แต้มบอกกันเลี้ยวส่งให้หยังคนละ
แล้วต้องเวียนปลาเรียนอยู่
ไอ้ก็ใส่ไอ้น้ำบุเห็นมุมไป
เวียนปลาเรียนเวียนสายมันเรียน
โอ้เต็ม เต็มแก้มเลยครับดูดิ
เหี้ยมาไงวะเนี่ย
มาไงวะเนี่ยกระสูบใหญ่ด้วยตัวเป็นโลเลยนะครับ แต้มลงตีไม้เด็ด
มันเด็ด
โอ้ตีกับบุลง บุบปัจจุบันเนาะ
สองสอง
ตี สวยงาม ดึงออกมาทั้งขวาทั้งซ้ายในตีหัวมันข่างนะ
มันขยับบ่โอ้
ตีไหมตีไปไกลพุ่น
กูอยากตีไกลอยู่ตรงนี้
สวย
อุปสรรคมันหลาย หมูป่าอย่างไปทีก็ได้
ผ้าห่ม
อาทิตย์หนึ่งไปป่ามาแรง มันถึงมีตัวแบบแค่นี้มันก็กัด
ถูกกันแล้ว
อืมถึงมา ว้ายไป มันประกัด
หืม จ่าแต้ม พาจ่าแต้มพาแวะกินข้าวนะครับ
ปลายังไม่ได้เหรอ
โอ้ย อ๋อผมผมได้แล้วปลา
อืม
เหลือแต่เหลือแต่คนนี้ยังไม่ได้เลย เออแต่มึงอ้า โดนนิ้วความ แสบดีเนาะ
กินอะไรกินหอดบ้าน
อืมไปยัง
<laughs>
อยู่บ้านได้แสบกลัวแต้มมา
ต้มขมไหมเนาะ
เฮ้ย ปุยก่อยปุยก่อยปุยก่อย แค่นี้ อืม แบบ โอ้สดเลยไปหมดเลยป้าตัว เออสด ไข่สดตรงมุงกับเพื่อน อือหือ ไอ้ต้มเลยต้ม ต้มเปื่อยต้มเปื่อย
โอ้ยมันยังจับมานั่งสั้นเขากินของมาแล้วเนี่ย
เอิ้นบักมุ้ยมารยาทเข้าไป นางสั้นเขากินเขา
ใจแล้ว
มันคือว่าเป็นนายกองสำคัญคุณบ่ นางสั้นเขาหืม
แต่ทีนึงอ่ะ
ที่ฉันจะพัดผ่านไปไม่มีลมร้อนยืนยาว หนาวยืนอยู่ ตลอดไป โอ้โหเฮีย เอ้ย มาตกใส่ลอกกูอีกแล้ว โอ้ตกอย่างแรงเลยอ้าย อ้าย วัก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  โอ้ยตกอย่างแรง โอ้ ตกแห้งเนี่ย โอ้ โอ้ไม่ เบลอโอ้โห โอ้ อ๋อ อยู่สักที เออ โอ้โหฝนตก หา หน้าแทบจะไหม้เลย โอ้ มาดูผลประกอบการกันนะครับกับกบยางที่ ทำใช้เอง อุ้ยไม่ตัวตายวะเพื่อนโอ้ตายวะ ฝนมันตก
เป็นไงตาย
ฟ้ามันร้อง มันร้อนเลยเนี่ย ปลด ถังก่อนแป๊บนึง อ่า เทดิหนูมันใส่ตะกร้ากูอย่าง
ชีวิตเนาะ
มันเหม็นเนาะลง ฮ่าเห็นข้าวเหม็น อันนี้ของจ่าแต้มนะครับตัวเล็กเนี่ย นี่ของผมเอง อันนี้ก็ของผมเอง โอ้ตัวนี้ตายวะ
เอ๊ะ เกิดสูบตายวะ
ตัวนี้ก็ของผมเอง ตัวใหญ่กระสูบตัวใหญ่ก็ของผมเอง อันนี้ก็ของผมเอง อันนี้ของจ่าเตี่ยมชะโดน้อยอันนี้ของผมเอง เฮ้ยผมเมียนเหนียวเตี่ยมนี่มันมาปะ
เนี่ยนี่ตัวกู ไอตัวกูตัวเดียว
นี่ของผมนะครับนี่ นี่นี่ตัวใหญ่นี่นี่กระสูบใหญ่นี่นี่โอ้ ผู้แพ้ก็คงต้องรู้นะครับว่าต้องทำอะไร เอาปลาไปชำแหละใส่หนู นะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ห้าห้าตัวนะครับปลาช่อนที่ได้จากเหยื่อที่ทำเอง
สูบไปยังกินวะ
กระสูบ ต้มก็ได้
กูส่งมาสู่กูพ่อแล้ว
เอ้าตะกี้โหต้มกิน นี่นะครับ เหยื่อที่ทำใช้เอง เบ็ดหนึ่งโอนะครับดูองศาการเปิดนี่ องศาการเปิดของตาเบ็ดคือสุดอะ
ผิดทุกไซส์ครับไซส์นี้ก็ยังได้ครับ ผิดทุกไซส์ครับทำเอง ไซส์นี้ก็ยังไม่รอด
เออดูดู สุดยอดแล้วนาย นี่นะครับตาเบ็ด
หมาก็หมาน่ะอยู่มึงเนี่ย
เออ กระสูบกระสูบ
เดี๋ยวก็สูบอ่ะ
นี่ครับรอบที่ใช้ก็เป็นอาบูกาเซียโปรแม็กสี่คันแปดสี่เวทหกสิบ หกสิบ หกขีดสิบเจ็ดป่ะวะ ลืมเวทคันตัวเองแล้ว ใช่ครับแปดขีดสิบหกเออ แปดขีดสิบหกสายพี่สองของโซไกยีหลัง ช็อกหน้าสี่สิบ
ดีใจยีไร
ของแท้อีนี้ โอเคครับไว้เจอกันใน อี พี หน้าอันนี้เป็น อี พี แรกที่จะลง YouTube ติดตามด้วย แล้วเจอกันสวัสดีครับ